สวัสดีค่ะน้องบูม
สวัสดีค่ะอาจารย์ปลาแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้มนุษย์ดาวอังคารกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เป็นถือว่าเป็นสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนะคะวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาให้ท่านผู้ฟังคะสำหรับเดือนนี้
วันนี้ความพิเศษนะคะ หลายๆคนที่ตามโซเชียลมีเดียของเรานะคะ อาจจะทราบได้แล้วว่าเรามีการเปิดตัวซีรีส์ใหม่นะคะ ชื่อว่า Who is Knocking the Door ค่ะ จะเป็นซีรีส์พิเศษตลอดเดือนตุลาคมนะคะ เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับประสบการณ์หลอนรอบโลกนะคะ ว่าแต่ละที่มีความเชื่ออะไรบ้างค่ะ
ค่ะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วขอเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษของเราก่อนเลยดีกว่านะคะวันนี้เรามีใครมาอยู่กับเราคะ
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปริญญาฉิมบรรเลง อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ ภาษา vietnam ในหลักสูตรนานาชาติค่ะ อาจารย์ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องหลอนหรือว่าเป็นความเชื่อของประเทศ vietnam ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปฟังเสียงอาจารย์กันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะน้องเต้
ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ปาครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ รู้ดีว่าอาจารย์เต้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะในภาษาและวัฒนธรรม
<laughs>
vietnam ดังนั้นก็อยากจะขอให้อาจารย์เนี่ยร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะคะความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับท่านผู้ฟังค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ยินดีมากด้วยครับสำหรับวันนี้ความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมหรือว่าแบบความเชื่อในเรื่องของของผีในวัฒนธรรม vietnam นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆเนี่ยวัฒนธรรมความเชื่อเรื่องผีเนี่ยคือมีแทบทุกสังคมเลยเนอะอาจารย์ปลาเนอะมีแทบทุกสังคมแทบทุกวัฒนธรรมหรือจะเรียกได้ว่าแทบทุกประเทศเลยมันเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ
primitive culture ยังไงอย่างนั้นเลยเนอะอาจารย์ปลาเนอะเป็นเหมือนแบบ
อ่าค่ะค่ะ
วัฒนธรรมดั้งเดิมหรือว่าธรรมพื้นฐานของมนุษย์เลยแล้วก็คือถ้าวัฒนธรรมไหนไม่มีผีเนี่ยอันนี้แปลกเนอะใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์ปาคือคือ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่
ส่วนส่วนใหญ่แบบว่าวัฒนธรรมแบบเกาหลีจีนญี่ปุ่นเขมรอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งไทยเองส่วนใหญ่ก็จะมีว่าก็จะมีแบบแนวความเชื่อในเรื่องของผีเนอะเพราะว่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ยแบบส่วนใหญ่เนอะเขาจะเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตายซึ่งประเทศ vietnam เนี่ยเขาก็เชื่อเหมือนกันในเรื่องของโลกหลังความตายเช่นกันเนอะทีนี้มาดูผีใน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
vietnam ก่อนนะครับคือผี vietnam เนี่ยในภาษา vietnam เนี่ยเขาจะใช้คำว่ามานะครับมาคือ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม อาร์ มาคำว่ามาเนี่ยมีความหมายว่าผีในภาษา vietnam เนอะนะครับมาหรือมากุยเนี่ยสองคำนี้นะครับในภาษา
อ๋อ
vietnam เนี่ยแปลว่าผีแปลว่าผีเนอะซึ่งคำว่าผีใน vietnam เนี่ยเขาเขามี concept ว่ามันเป็นวิญญาณของคนที่ที่ล่วงลับไปแล้วแต่ไม่ได้รับการดูแลก็คือพอไม่ได้รับการบูชาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเล่ร่อนไปมาเล่ร่อนไปมาแล้วก็ไปกวนคนนู้นคนนี้ไปทำร้ายคนคนทั่วไป
อื
อันนี้คืออันนี้คือคอน
ม
concept concept ของของผี vietnam นั่นเองครับ
ค่ะค่ะก็คือเวลาเรียกเรียกผีหรือพูดถึงเรื่องความเชื่อเรื่องผีก็ต้องนึกถึงผีเร่ร่อน
ของไทยเรา ใช่เขาจะนึกถึงผีเร่ร่อนเลยก็คือ
เลยอ๋อ
ผีเนี่ยอย่างของไทยเราก็จะมีผีดีเนอะจะมีผีอะไรต่างๆที่แบบเออคอยช่วยคนแต่คือถ้าพูดถึงนิยามผีใน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
vietnam หรือมาเนี่ยคำว่ามาเนี่ยมากุยในภาษา
อืม
vietnam เนี่ยก็คือหนึ่งเลยก็คือ concept ของเขาคือจะไม่ได้รับการเอ่อไม่ได้รับการบูชาก็คือเล่ร่อนไปมา
อ่า
ก็คือ
อ๋อ
แล้วก็มาก่อกวนคนอื่น นะครับปู่ย่าเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยแต่วิญญาณเขาก็ยังกลับมาวนเวียนหรือคอยช่วยเหลือคนในครอบครัวอยู่อันนี้เรียกว่าผีบรรพบุรุษซึ่งคำเนี่ยจะเปลี่ยนออกไปเลยเขาจะใช้คำนึงคำว่าโตเตียนโตเตียนเนี่ยก็คือเป็นบรรพบุรุษเป็นผีบรรพบุรุษเนี่ยนะครับเขาก็จะคอยมาปกป้องดูแลสมาชิก สมาชิกในครอบครัวนะครับเวลามีปัญหาหรือเวลาเวลามีปัญหาอะไรครอบครัวมีปัญหาอะไรต่างๆก็จุดธูปบอกกล่าวโตเตียนนะโตเตียนในในภาษา vietnam แปลว่าบรรพบุรุษนั่นเองบรรพบุรุษก็คือเสียชีวิตไปแล้วอย่างนี้นะครับซึ่งซึ่ง
อืม ค่ะ คือ อ๋อ ค่ะค่ะ
พอเอ่อโตเตียนเนี่ยต้องได้รับการดูแลก็คือต้องต้องเอ่อ
อืม
พอพอเวลาคน vietnam เนี่ยเขามีปัญหาหรือครอบครัวคน vietnam มีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะจุดธูปบอกกล่าวโตเตียนซึ่งโตเตียนเนี่ยท่านก็จะคอยช่วยเหลือก็คือเป็นผีบรรพบุรุษที่คอยช่วยเหลือนี่แหละนะครับซึ่งคน
อืม ค่ะ ค่ะ
vietnam เนี่ยเขาก็จะเอ่อคน vietnam ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ต้องทำพิธีในการเซ่นไหว้ เออเซ่นไหว้บูชา
อื ม
ตัดยิ่งบรรพบุรุษบูชาในทุกๆวันสำคัญต่างๆของ vietnam ไม่ว่าจะเป็นวันวันตรุษตรุษเอ่อตรุษ vietnam ตรุษยวนอย่างเงี้ยก็คือวันวันปีใหม่ของเขาเหมือนวันเหมือนวันปีปีใหม่จีนอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือวันครบรอบวันเสียชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูอย่างหนึ่งซึ่งมันก็เป็นหลักของของขงจื้อของ
อ่า ค่ะ
vietnam ที่ที่เขารับจากจีนมาแต
ค่ะค่ะ
่ ถ้าหากว่าบ้านไหน ที่ไม่เซ่นไหว้ หรือไม่มีใครดูแล
เอาละขนลุก <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดว่าผี
อืม
vietnam เนี่ยจะต้องได้รับเอ่อจะต้องแบบเออ
การดูอ่าการดูแล
การดูแลเซ่นไหว้ต่างๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่รับการดูแลหรือไม่รับเซ่นไหว้ไม่รับการเซ่นไหว้เนี่ยก็จะกลายเป็นผีเร่ร่อน
อ่า อ่า ค่ะ อ่า อ๋อก็จะเรียกจากโตเตียนกลายเป็นมาไปเลยเมื่อกี้
ก็จะกลายเป็นมาหรือหรือแบบว่าเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวแล้วก็ไม่มีใครมาดูแลไม่มีไม่มีอะไรแบบไม่มีครอบครัวไม่มีใครดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ
เออก็จะกลายเป็นผีเร่ร่อนหรือว่า ภาษา vietnam ใช้คำว่าโกโหด ก็คือมาโกโหดเนี่ยแหละก็คือผีแบบผีเร่ร่อนก็คือเร่ร่อนไปเล่เร่ร่อนมาอย่างนี้เองนะครับก็จะมีสำนวนหนึ่งใน
อืม
vietnam เขาจะพูดว่า ดอยบุ่งอยู่ตอนมา คำว่าดอยบุ่งอยู่ตอนมาเนี่ยคำว่าดอยบุ่งก็คือหิว หิวนะครับหิวเนาะยือก็คือเฉกเช่น
อืม
ก่อนมาก็คือผีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสำนวนหนึ่งที่พูดว่าโอ๊ยแบบดอยบุ่งอยู่ก่อนมาก็คือแบบ เฮ้ยทำไมแบบหิวโซเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยมีสำนวนเวลาพูดคุยกับเพื่อนเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
เนี่ยอย่างเช่นแบบอุ๊ยวันนี้เธอดูหิวเธอแบบแบบกินข้าวเยอะจังเลยนะหิวโซเป็นผีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสำนวนสำนวนหนึ่งใน vietnam
ค่ะ เออ ค่ะค่ะโอ้อันนี้น่าสนใจมากเราคงไม่กล้าทักเพื่อนแบบนั้นนะว่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เออเออเออใช่ใช่
เฮ้ยหิวโซแบบนั้นอืมอืม
มันก็คือคือคือตอนที่ไปอยู่
ค่ะ
vietnam เนี่ยก็เห็นแบบว่าคือเพื่อนเขาก็ทักผมนี่แหละบอกโอ้ยแบบตอนนั้นหิวมากก็เลยแบบว่าก็กินกินเพื่อนก็ทักบอกโอ้โหแบบดอยบุงอยู่กันมาที่แบบหิวโซเป็นผีเลยนะครับทีเนี้ยผมก็มานั่งคิดอยู่ตายแล้ว
ค่ะ อ่า
conceptual ของคน vietnam อ่ะมองว่าผีอ่ะ หิวต้องหิวผีจะหิวหิวจะหิวโซถ้าเกิดหิวโซคือเหมือนผีเลยอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยสำนวนเนี้ยมันก็เลยสะท้อนถึง
ค่ะค่ะ
conceptual ของคน vietnam ว่าเฮ้ยเนี่ยผีเนี่ยต้องหิวนะซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงผีตนเนี้ยเลยก็คือ
ค่ะ
ผีหิวในภาษา vietnam มันจะมีอยู่ชื่อนี้เลยนะคะอาจารย์ปลานะครับชื่อว่ามาดอยมาคือผี
<laughs> ค่ะ อ่าอ่า โอ้ย
ดอยก็คือหิวนั่นเองผีหิวนั่นเองเออก
อืม ค่ะค่ะ
็ คือผีเล่ร่อนเนี่ยแหละครับของ vietnam ที่เรียกว่าเดือนปล่อยผี
เออแล้วเดือนนี้ไหมคะเดือนตุลาไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่ครับอาจารย์ปลา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเขาบอกว่ามีเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย
น่าสนใจ ค่ะ
เป็นเขาเขาเชื่อคนคน vietnam เชื่อว่าเป็นเดือนที่ประตูนรกเปิด
อื
ใช่แล้วพอประตูนรกเปิดปุ๊บเนี่ยวิญญาณเล่ร่อนเนี่ยก็จะออกมาจากนรกนรกกระภูมิออกมาแล้วก็มามาคอยแบบขอส่วนบุญส่วนกุศล
ม
ภาษา vietnam เรียกเดือนเนี้ยว่าถางโกโหนโกโหนก็คือผีเล่ร่อนถูกไหม
ค่ะค่ะ
ถางก็แปลว่าเดือนก็เรียกว่าทางโกโหนนะครับก็คือในช่วงของระหว่างเอ่อวันที่สองเดือนเจ็ดแต่ว่าเป็นปฏิทินจันทรคตินะครับระหว่างวันที่สองเดือนเจ็ดถึงวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคตินะครับหรือประมาณช่วงเดือนสิงหาประมาณช่วงกลางเดือนสิงหาคมจนถึงต้นเดือนกันยายน
อ๋อ ค่ะ เราก็ผ่านมาแล้วพอดี
ช่วง ใช่ใช่ผ่านมาแล้ว
<laughs> อืม
เป็นช่วงที่ประตูนรกเปิดแล้วในในในช่วงในช่วงของเดือนนี้คน
ค่ะ
vietnam เนี่ยเขาก็จะไม่ประกอบพิธีอะไรที่มันเป็นมงคลเลยนะอาจารย์ปลาท่านผู้ฟัง
อืม
โอ้เขาจะไม่ประกอบพิธีอะไรที่เป็นมงคลเลยอย่างเช่น เอ่องานแต่งเนี่ยจะไม่ทำงานขึ้นบ้านใหม่งานเปิดร้าน
ค่ะ
จะไม่ทำพูดถึงเดือนเนี้ยทั้งโกโหนเนี่ยหรือว่าเอ่อเอ่อวันเดือนแห่งผีเล่ร่อนเนี่ยเดือนที่ประตูนรกเปิดเนี่ยมันก็มีตำนานอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งตำนานเนี้ยนะครับมันก็ไปผูกโยงกับความเชื่อของหลักทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
กับ
อืม
ลัทธิเต๋าที่ vietnam รับมาจากจีนเนาะลัทธิเต๋าขงจื้อเต๋าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเนี่ยมันก็ผูกเชื่อมโยงกับความเชื่อทางหลักทางศาสนาพุทธหลักพระพุทธศาสนาแล้วก็ลัทธิเต๋านะครับโดยตำนานเนี่ยเขาก็เอาตำนานเนี่ยกล่าวถึงพระอานนท์ระหว่างที่พระอานนท์เนี่ยกำลังนั่งทำสมาธิอยู่นะครับปรากฏว่าก็มีปีศาจตนหนึ่งเนี่ยคือผีตนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ อืม
เออร่างกายเนี่ยผอมไม่มีกระดูกเลยผอมบางมากแล้วก็ความพิเศษของผีตนนี้คือปากเนี่ยพ่นไฟได้
โอ้โหอันนี้มีอภินิหารตอนแรกกำลังนึกไปถึงแบบพวกเปรตหรือว่าอะไรแต่ว่าอันนี้คือโอ
ใช่ เออใช่ใช่ตอนแรกผมคิดว่า แต่แต่มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมร่วมก็ได้นะจันปลาเนอะอาจจะเป็นวัฒนธรรมร่วมเปรตก็ได้นะเออแต่ว่าของของ
้ ค่ะค่ะอืม <laughs>
vietnam เนี่ย
เออ
เขาก็บอกว่าเนี่ยผีตนเนี้ยนะร่างกายผอมบางนะแล้วก็แบบไม่มีเรี่ยวแรงเลยแต่ว่าปากเนี่ยพ่นไฟได้
อือหือ
เนอะเนี่ยอยู่ดีก็มาปรากฏให้พระอานนท์เห็น ปรากฏว่าผีตนนั้นเนี่ยก็บอกกับพระอานนท์ว่าเอ่ออีกสามวันเนี่ยท่านเนี่ยจะต้องมรณภาพพอพอพระอานนท์ฟังเนอะก็แบบตกใจก็ตื่นตระหนกมากเลยก็เลยขอคำแนะนำจากผีตนนั้นว่าแบบเอ้าอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงล่ะให้แบบว่ามีวิธีแก้ไขไหมอะไรอย่างเงี้ยผีตนนั้นก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ท่านเนี่ยจะต้อง เหมือนแบบ หาอาหารน่ะมาวางไว้ข้างทาง แล้วก็เส้นไหว้แล้วท่านเนี่ยก็จะมีอายุขัยที่เพิ่มขึ้น
อืมคือเหมือนเหมือนกับให้ให้บูชาของเส้นไหว้ผีเร่ร่อนอ๋อค่ะ
ส่วนข้า ใช่เหมือนเหมือนเส้น ใช่ ใช่ก็เลยบอกว่า เนี่ยท่านทำตามนี้นะเอาไปวางนะอยู่กลางแจ้งหรือไปวางไว้ที่ต่างๆนะแล้วก็ท่านเนี่ยจะอายุเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ส่วนข้าเนี่ยก็จะเกิดไปเกิดใน ภูมิที่ดีขึ้นนั่นเอง
อืม
พระอานนท์ก็เลยก็เลยทำตามที่ผีตนนั้นบอกนั่นเองก็เลยเกิดเป็นเดือนเดือนเนี้ยเดือนที่เรียกว่าถางโกโหดเนี่ยระหว่างวันที่สอง
ค่ะ อ่า
เอ่อเดือนเจ็ดเนี่ยถึงวันที่สี่เดือนเจ็ดเนี่ยก็คือช่วงระหว่างเดือนสิงหาจนถึงต้นเดือนกันยานั่นเองก็เลยเกิดเป็นเออเกิดเป็นวัฒนธรรมเอ่อในเรื่องของการเส้นไหว้เส้นไหว้ผีเล่ร่อนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่ง มันตรงกับวันอะไรรู้ไหมอาจารย์ปลามันตรงกับวันศาสตร์จีนของไทยเลย
ค่ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้มันก็มีความหมายด้วยนะมันก็มีความหมายว่าเหมือนเป็นการแบบ เอ่อให้ให้ให้มีสติต่อการใช้ชีวิตเออนะแล้วก็แบบเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่งอะเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออเออ
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะแล้วก็ให้บูชาเส้นไหว้
ใช่ครับก็อยาก ใช
มีทั้ง่ผีเร่ร่อนด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยก็คือเป็นการอโหสิกรรมนั่นเอง
อืม อืม
ใช่เป็นการอโหสิกรรมนั่นเองครับทีนี้ในวันในวันนี้ครับในภาษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
vietnam เราจะเรียกว่าเตจุงเวียนนะครับก็คือเทศกาลเตจุงเวียนเนี่ยแหละก็คือเป็นความเชื่อของเนี่ยแหละลัทธิเต๋ากับพระพุทธศาสนาเนี่ยเชื่อมโยงกันส่วนตำนานผมก็เล่าไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยทุกๆบ้านเนี่ยครับทุกๆบ้านของชาว vietnam เนาะ เฉพาะคนที่นับถือนะคนที่นับถือมันอาจจะไม่ใช่ทุกบ้านนั่นเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับชาว vietnam ที่นับถือเนี่ยเขาก็เขาก็จะเส้นไหว้เนาะก็มีการสวดมนต์แล้วก็มีการเผากระดาษเงินกระดาษทองหรือของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้แก่ดวงวิญญาณก็คือทั้งบรรพบุรุษเองนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ส่งดวงวิญญาณกับผีเล่ร่อนต่างๆนะครับเขาก็จะมีการเส้นไหว้ถ้าเกิดว่าเส้นไหว้บรรพบุรุษก็จะเส้นไหว้ในบ้านแต่ถ้าเกิดว่าเส้นไหว้ผีเล่ร่อนอะไรเงี้ยก็คือจะเส้นไหว้นอกบ้าน
ออกไปข้างนอกโอเค
ใช่ครับประมาณนี้นั่นเองผี vietnam เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีเนาะเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีถ้าเกิดว่าคน vietnam เจอผีเนี่ย ก็คือบอกเลยว่า เธออะดวงดวงตกหรือเปล่าดวงดวงไม่ดีเพราะว่าไม่ใช่คนทุกคนเนี่ย
ดูไม่ดีแล้ว <laughs> แล้วเขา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 ไปวัดเหมือนเราไหมคะไปรดน้ำมนต์ไปเหมือนกันอืม
ใช่เขาก็ไปวัด เขาก็ไปวัดเนอะไปไหว้ไปไหว้พระไปอะไรต่างๆนี่เนอะแต่ว่าคน vietnam ถ้าเกิดว่าเจอผีปุ๊บเนี่ยก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของดวงไม่ดีเนอะ
ค่ะ
ดวงตกอะไรเงี้ยนะครับหรืออาจจะมีสภาพย่ำแย่ทางจิตใจอะไรเงี้ยเนอะ นะแล้วก็ผีเนี่ยืก็ก็เลยมากลั่นแกล้ง
อ ม
มากลั่นแกล้งนั่นเองนะเวลาใครดวงตกอะไรเงี้ยผีจะมากลั่นแกล้งแต่ถ้าถ้าเกิดว่าคนดวงไม่ตกคนดวงดีผีจะไม่มาไม่มายุ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะครับ
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคน vietnam ก็อาจจะเชื่อว่าเออมันเกิดมาจากผีหรือเปล่าผีแกล้งเราหรือเปล่า
อื
ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ม
รวมถึงเรื่องของการทำธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทำธุรกิจไม่ดีค้าขายไม่ดีอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
นะครับคน vietnam ก็อาจจะมีความเชื่อว่าเออมีต้นตอมาจากผีหรือเปล่า
อืม
ผีแกล้งหรือเปล่ามันมีความเชื่อแบบนี้นะอาจารย์ปลา เชื่อว่าถ้าเกิดว่าแบบสมมติว่าเปิดร้านอ่ะอันนี้อันนี้เปิดคน vietnam แบบค้าขายเนอะเราเปิดร้านมานะคะเชื่อเรื่องของแบบ
ค่ะ
ประเดิมอ่ะประเดิมซื้อของลูกค้าเข้ามาแล้วไม่ซื้อของอะไรเงี้ยแสดงว่าวันนี้เริ่มซวยแล้ว
ค่ะ
ผีมาแกล้งหรือเปล่าคน vietnam ก็มีเคล็ดเขาก็จะมีเคล็ดแก้เคล็ดเหมือนกันโดยการที่อ่ะงั้นเผากระดาษเงินกระดาษทอง
อื ม
เผาสิ่งอะไรต่างๆอาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดของเขามันจะมีชื่อพิธีชื่อว่าโดสฟองลองก็คือการเผากระดาษเงินกระดาษทองหรือเผาเอ่อ
อ๋อ
เหมือนแบบของสิ่งของเครื่องใช้อะไรต่างๆเหมือนให้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยแต่นี่คือเผาให้ผีนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่ vietnam เนี่ยเขาปกครองโดยคอมมิวนิสต์เนาะนะครับในช่วงแรกๆเลยที่
ค่ะ
vietnam ปกปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยในเรื่องของการประกอบพิธีกรรมหรือความเชื่ออะไรเรื่องนี้มันก็ขัดต่อหลักคอมมิวนิสต์เนาะเพราะว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเป็นมันมีหลักในเรื่องของแบบการแบบ anti materialism อะในการต่อต้านอะเอออะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าเพราะว่ากลัวแบบ คน vietnam จะไม่เชื่อในผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยครับเขาก็มีการผ่อนปลนให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถประกอบ ทำพิธีกรรมอะไรอย่างนี้หรือมีความเชื่อเรื่องนี้ได้ก็ไม่ขัดต่อหลักของคอมมิวนิสต์ใน vietnam ครับ
อืมค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้มากๆเลยนะคะ เห็นไหมว่าเปิดประเด็นมาเนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องเหมือนกับความเชื่อ basic basic แต่จะพบว่าอาจารย์เนี่ยพาเราลงไปในหลายประเด็นมากเลยนะคะ ทั้งในเชิงของภาษา นะคะ วัฒนธรรม ซึ่งทำให้พบว่าแม้กระทั่งความเชื่อเรื่องลึกลับต่างๆตำนานเนี่ยมันเกี่ยวพันถึงระบบโครงสร้างทางครอบครัวของเขาด้วยใช่ไหมคะ เรียกทั้งผีเร่ร่อนมีผีบรรพบุรุษ แล้วก็ยังเกี่ยวพันถึง หลักความเชื่อทางศาสนาแล้วก็มาปิดท้ายด้วยระบบการเมืองการปกครองอีกจะพบว่าความเชื่อนิดๆเนี่ยนะคะมันจริงๆขยายลงไปได้แล้วก็สัมพันธ์แล้วก็ผูกพันกับหลายวัฒนธรรมด้วยหรืออย่างที่อาจารย์เต้เรียกวัฒนธรรมร่วมนะคะมีทั้งไทยมีทั้งจีนอยู่ในนี้ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต้มากๆเลยนะคะ
ใช่ ครับ
สวัสดีค่ะ